คุณตองเรียกผมเหรอครับ
พอดีว่าเอกสารสัญญาระยะที่3เสร็จแล้วอะค่ะ ฉันก็เลยกะว่า พรุ่งนี้จะให้คุณเอาไปส่งให้หน่อยอะ นี่ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวค่ะ คุณก็มีสร้อยแบบนี้เหมือนกันเหรอคะ คุณคือปอนใช่ไหมคะ คุณจำฉันได้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่คุณไม่คิดจะบอกฉันเลยสักคำอ่ะ คุณรู้บ้างไหมคะ ว่าที่ผ่านมาฉันคิดถึงคุณมากแค่ไหน แล้วฉันก็ตามหาคุณมาตลอด18 ปีอ่ะ คุณรู้บ้างไหมว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ ผมจำคุณได้ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาทำงาน ตอนนั้นเนี่ยผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าผมมันคือปอน คนที่รอคุณมา18 ปี และผมเนี่ยก็ตามหาคุณมาตลอดเหมือนกันนะครับ แต่ตอนเนี้ย คุณเป็นถึงเจ้าของบริษัท แต่ผมเองเนี่ยเป็นแค่พนักงานขับรถ ผมคิดว่ามันคงไม่คู่ควรกันหรอกครับ นี่ครับจดหมายลาออก ผมขอลาออกนะครับ
นี่ เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งมันเหมือนกับปาฏิหาริย์เลยนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่คุณทำกับฉันเหรอ
ผมกลัวว่าตัวผมเนี่ยจะทำให้คุณเสียชื่อเสียง ตอนเนี้ยคุณมีทุกอย่างแล้วนะครับ ผมคิดว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะหาคนที่ดีกว่าผม ส่วนผมอ่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ฉันขอแค่มีคุณอยู่เคียงข้าง แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ได้ไหมคะ คุณอย่าลังเลอีกเลยนะคะ เราจะพยายามมันไปด้วยกัน แล้วต่อไปอ่ะมันต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ ฉันไม่ขออะไรมากเลยนะคะ ฉันขอแค่ฉันมีคุณ แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วอ่ะ คุณทำได้ไหมคะ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ผมทำได้ครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะไม่หายไปไหนแล้วครับ ผมรักคุณนะครับ
คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันรอคุณมานานมากแค่ไหนอะ
ไม่ว่าเวลาจะพาให้เรารอนานแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็เดินเข้ามา ในวันที่หัวใจยังรอเธออยู่เสมอ